กำลังมาครับขบวนรถไฟฟ้า BTS สายสีลมครับกำลังเข้าออกในชานชาลาที่ 1 สถานีสะพานตากสินครับ ก็ ประกาศดีช่วงเช้าวันธรรมดาอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2561 ครับ ก็ผมไทยรถไฟฟ้า BTS ตามปกติครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
EMU
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางกลางว่า
J1 หมายเลข 1138 ครับ ก็
Attention please. This train is for กลางว่า
วันนี้วันที่ 13 ตุลาคมวันสวรรคตเลยครับ ก็ช่วงนี้ช่วงวันหยุดยาวครับ หยุด 3 วันครับ แต่ ตำนานผมไทยรถไฟฟ้า BTS ตามปกติครับ ก็ออกแล้ว คือ เปิดปิดนะ ผู้โดยสารขึ้นเรียบร้อยครับ และนั่ง เรือออกแล้ว ออกจากสถานีสะพาน โฆษณาใหม่ครับ เฮ้ยโอ้ยมากเลย น่ารักอ่ะ มาแล้ว ตัวนี้น่ารักว่าเซเว่นดีเว่นเลย กำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เข้าลิง ไปแล้ว สวยงามเลยขบวนรถไฟฟ้า BTS สายสีลมครับ
Please. The next train is for National Stadium.
มาแล้ว
Passengers please queue up in the green zone.
EMU B2 หมายเลข1937ครับ โดยมีโฆษณา อาหารสุนัขนะครับ และอาหารนีโอแมว
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
ผู้โดยสารปิดเรียบร้อยครับ ก็ตำนาน ใจผมดาราไทยทุกวันครับ เส้นชัย วันเมืองไทยด้วยครับไทยตรงสะพานสมเด็จพระเจ้า มหาราช ไปแล้ว สวยงามเลย กำลังเข้าโค้งครับ
แถวรอบริเวณพื้นที่สีม่วง
EMU
Attention please.
B3 หมายเลข
Train is for บางหว้า
ก็ ขบวนนี้
Passengers please queue up in the purple zone.
เที่ยวไปทาง สถานีวังกว้าครับ ก็เชื่อมที่ รถไฟฟ้าสาย MRT สายสีน้ำเงินได้ครับ1886ครับ
ผู้โดยสาร
ดูโฆษณาใหม่ครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ได้
Attention
รถไฟฟ้า BTS ติดไปโฆษณาเว้ยครับ
This train is for บางหว้า
แต่ทุก รถไฟฟ้า มหานครนะครับ ก็ MRT มีเว้ย สายสีเหลืองมีเว้ยสายสีชมพูมีเว้ยเหมือนกันหมดครับ จบไปแล้ว กำลังเข้าลิข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ไปแล้ว โอ้ รถไฟฟ้าสาย สีห้องมาเว้ยครับ กำลังเข้าสู่สถานีธนบุรีครับ
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please. The next train is for National Stadium.
EMU B2 หมายเลข
Passengers please queue up in the green zone.
1928ครับ โอ้นี่ที่โฆษณาเหมือนกันครับ ก็ ขบวนรถไฟฟ้า
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ไปทาง
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ขบวนไปทาง รถไปทาง สถานี สมัยกีฬาแห่งชาติ
Attention please.
ก็
This train is for National Stadium.
ต่อเชื่อม ที่สถานี สยามต่อเชื่อม รถไฟฟ้า BTS สายธนบุรีใต้ ออกแล้ว ก็ ไม่ต้องจ่ายบัตรนะครับ ใช้บัตรเดิม มาแล้วสวยงามเลย กำลังเข้าโค้งครับ
For บางหว้า Passengers please queue up in the purple zone.
PMU ผิด มี3หมายเลข ก็ผมเดินไปเดินมาใช่ครับ1895ครับโอ้มีโฆษณาติดเหมือนกันครับ ก็ขบวน
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ก่อนไปทางเหนือกว่าครับ ก็ ติดเหมือนกันครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
ก็ผู้สันเยอะเพราะอะไรครับ สวยเลย ข้างในมันติดเหมือนกันครับ ก็ออกแล้ว กำลังเข้าลิฟต์ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่
PMU
Attention please.
มี3 หมายเลข
The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
ไปขา อ้วนครับ 1992ครับ โอ้นี่ผู้สัน เยอะเท่าไหร่ครับนี่เยอะน้อย
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
คนออกมาดู
Attention please. This train is for National Stadium.
ไปแล้ว กำลังเข้าโค้งครับ รถสัมมาครับ ให้ส่วนติดกันเลย มีโฆษณาเหมือนกันครับ
Please. The next train is for Bang Ma.
โอ้ หนึ่งใจเว้ยครับ ใจเว้ยครับ
Passengers please queue up in the purple zone.
EMU ขีด A2 หมายเลข1460ครับ โอ้นี่โฆษณาใหม่ครับ ปิดใจเว้ยครับ ปีเนี่ย
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention This train is for บางหว้า
โลมี่ Sunshine Dairy High Protein ดื่มง่ายอิ่มท้องโปรตีนสูงและโฟครีไม่ใส่น้ำตาลมีสองรสชาติรสช็อกโกแลตอร่อยดื่มง่ายบัตเตอร์สตาร์คอฟูหอมฟินและอร่อยเท่านั้นลองเลย
โอ้ ไปแล้ว โอ้ไฟแรกเลย กำลัง เข้าลิงก์ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
EMU
Attention please. The next train is for National Stadium.
A1
Passengers please queue up in the green zone.
1143ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
โอ้ผู้โดยสารเยอะ น้อยครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
เดี๋ยวขอไทยขบวนนี้ ขอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมไทย
เอาใจคนเดินทางเช้า ผู้โดยสารโปรดทราบ
เวลาเดิมครับ
BTS
6 โมงเย็น
ให้บริการรถไฟฟ้าเที่ยวแรกก่อน 6 โมงเช้าของทุกวันเพื่อความสะดวก
โอ้โฆษณาสีนี้สีม่วงเลย
กรุณาใช้บัตร คุณภาพเพียงพอสำหรับการเดินทางโปรดเตรียมเงินมาให้พอดีสำหรับซื้อบัตรที่เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ
เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนครับ
ตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากสื่อในสถานี
เดี๋ยวตอนเย็นผมไทยครับ เวลา6 โมงเย็น
www.bts.go.th หรือสอบถามสู่ข้อความ
เดินเริ่มครับ
BTS 02 617 604
เวลาก็ไทยครับ